เฮ้ยอย่ามาหยุดตอนท้าย
อย่ามาให้ได้ไว้ก่อนดิ
เร็ว ผีกระสือ ใช่เลย
ไม่เคยคิดว่ามีจริงจนมาได้เห็นกับตา
หนึ่งน้องก็ชี้อะไรอ่ะหน้าอะไรอ่ะ แล้วก็เรียกแฟนหนูพี่ลุงนั่นอะไรอ่ะก็ทุกคนก็หันกลับไปหมดเลย
อา
แล้วก็ร้องฮุยไฮไฮกันแล้วอันนี้ก็ถามว่าพี่เปิ้ลคืออะไรหนูก็บอกผีกระสือ
แว็บแรกคือเราว่าแน่นอน
ใช่เลย
ใช่เลย
อืม
ยังไงก็ใช่
มันมาเป็น ย เป็นยังไงอะคะ?
เป็นไฟแบบวับ
เป็นไฟวาบๆแบบมาเรื่อยๆใกล้เรื่อยๆใกล้เรื่อย
แล้ววาบอะ แล้วก็เหมือนจะเข้ามาใกล้เรื่อยอะเพิ่งหนูก็ถึงแบบว่าเหมือนจะหนีอะ
พอสตาร์ทรถหรือเสียงดังเขาก็แบบค่อยๆลง
เพราะกลัว แล้วเหมือนใช่พอกลับหัวรถแล้วเหมือนไฟอาจจะส่องไปที่เขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เห็นแต่ช่วง
ผลไม่เห็นค่ะแต่พอไปย้อนดูในคลิปอะคล้ายๆมีผมเนาะ
ไฟใช่
ค่ะ
คล้ายๆมีผมแล้วก็เป็นไฟอยู่
ไม่ใช่
หนูไปซูม
คล้ายพลุหรือแสงเลเซอร์
ไม่มีไม่ใช่แสงหูแน่นอน
ไม่มีแน่ใครจะจุดพลุกลางซอย
เพราะว่าเขาจะลอยเหมือนจะลอยตัวอยู่แป๊บหนึ่งแล้วก็
อืม
ใช่
ค่อยๆลง ค่อยๆลง
กว่าหนูจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาก็นานอยู่นะ
หูสั่น
อ๋อ
ที่จะแบบมา
กันหมดอ่ะเพราะไม่เคยเห็น
ถ่ายอะ ก็นั่งประมาณสักห้าทุ่มกว่าห้าทุ่มสามแปดเงี้ยค่ะ ก็จะมีน้องอ่ะ บอกว่าพี่พี่แสงอะไรอ่ะแล้วพวกหนูก็หันไปมองกันพร้อมกันเลยแบบว่าเฮ้ยกระสือแล้วมีพี่คนหนึ่งตะโกนว่ากระสือยังไงก็กระสือแน่เลยหนูก็แฟนหนูก็รีบหยิบคนในคลิปอะค่ะเสื้อสีแดงรถสีแดงอะเขาเลยขี่รถไปขี่รถจอดอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละค่ะ แล้วเขาก็บอกว่ากระสือแน่เลยแล้วมีพี่คนหนึ่งบอกว่าโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายสิหนูก็เลยถ่าย ก็ถ่ายปกติเลยแต่คิดว่ากระสือ
แล้วแสงที่เราเห็นมันเป็นลักษณะยังไงอะคะ?
เป็นดวงกลมๆอะค่ะ
อืม
กลมๆสีแดงเลย แล้วพอเหมือนตกใจหรือว่าตกใจเสียงอะไรก็ลงเลย
อืม
ตามในคลิปเลยอะค่ะ
แล้วลักษณะอะค่ะ เราคิดว่ามันเป็นพลุ หรือว่าแสงไฟเลเซอร์ หรืออะไรหรือเปล่าคะ?
ไม่ใช่พลุแน่นอนอะค่ะ
อืม
เพราะมันเป็นระยะที่เห็นคือเวลากลางซอยบ้านหนูเลย ก็มันไม่ใช่พลุแน่ แล้วก็ไกลจากค่ายทหารอยู่อะ
อืม มันเป็นลักษณะไฟเนี่ยกระพริบยังไงอะคะ วาบ ๆ หรือว่ายังไง?
วาบวาบมาเลยค่ะลอยมาเรื่อยๆจนน้องบอกว่า พี่อะไรอะไรหนูก็หันไปมองกันตามนั้นเลยค่ะ
ตอนนั้นเรามั่นใจเลยไหมว่า ว่าต้องใช่แสง
ใช่หนูคิดขนาดแฟนหนูพูดว่าพลุหนูยังคิดว่าไม่ใช่พลุแน่เพราะไม่มีใครมาจุดพลุ
ก็เห็นเลยมีหิ่งห้อย
อืม
แต่นี่ว่าที่พวกเด็กมันออกไปกินเหล้าน่ะ ก็บอกเออมันตำนานมาแล้วอะ
อืม
ตำนานนี้ตั้งอายุเล็ก
อืม ว่ายังไงคะ ตำนานตอนนั้น?
ๆก็ มีดงกอไผ่อยู่นู้นปลายคลองมันืมีไฟวิบวิบวิบออกมา
อ ม อืม
แต่นี่มันก็มีอยู่ประมาณ ประมาณเดือนหนึ่งอะแล้วก็คนเฒ่าคนแก่ก็ตายกัน
อืม
นี่แหละ
มันนานแล้วใช่ไหมคะ?
นานแล้วสมัยอุ้ย
อืม ตั้งแต่แม่เด็ก
โกโลโกลกอะไรสมัยไหนแล้ว
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok ค่ะ และตอนนี้นะคะแฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ